ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันจงอางคร่างสอดแจ้งนะคะเมื่อนี้อากาศร้อนร้อนเอาแห้งหลายพี่น้องนอนกับไรนะคะอยู่ห้อง ก็เลยขึ้นโคกหาเก็บเห็ดค่ะจักสิได้หรือบ่ได้ไปลุ้นนำกันเลยจ้า เอานี่พี่น้องมาพอแล้ว นี่ มันเห็ดอีหยังล่ะนี่ เหลืองๆนี่ โอ้เห็ดหนางัวจ้าเห็ดหนางัว เห็ดหน้าวัว อันนี้เห็ดน้ำหมากโอ้ยน้อยคักเห็ดน้ำหมากแม่เบิ่งเนี่ย น้อยก็กระดุมอีกพุ่น นี่ ซ้ำกระดุมมาโลดโอ้ยเห็ดน้ำหมากแม่ น้อยคัก ค่ะพี่น้องนี่ มาพอเห็ดนาแลบานนี้ กำลังงามเลย สามดอกดอกหนึ่งถึงแม่งกินไปแล้วเครื่องหนึงเนี่ย ดอกสวยๆเลยนะคะ กำลังว่าจะเมื่อแล้วเห็ดอึดค่ะเอาสี่ดอกตัวนี้โอ้นี่ ดอกนี้น้อยๆอยู่ เด็ดเชื้อไว้ก่อนค่ะ เอาเชื้อไว้หมองเก่า จะได้มีเชื้ออยู่ตลอด จะได้เกิด ฝังเชื้อไว้ เนี่ย ดอกสวยๆเลยค่ะ นี่ เห็ดนาแลค่ะเห็ดนาแล โอ้ยพอจังสี่จัก ร้อยดอกมันได้เนาะสิแกงแซ่บๆนี่ ค่ะพี่น้องนี่เคลียร์ไปเคลียร์มามาพอนี่ค่ะ เห็ดแกบค่ะ ดอกแห้งแห้งเนาะ อืมเพิ่นตากแดดเนาะฝนก็บ่ค่อยตก เบิ่งเนี่ยพี่น้องเห็ดน้ำหมากแหม ดอกน้อยน้อยเบิ่งเนี่ย อืม ดอกน้อยคัก <laughs> มาหาเก็บเห็ดเรียน นี่ โอ้ยหักซ้ำดอกนี่ นี่ ห่ำ ดอกน้อยๆหนึ่งซ้ำกระดุมนี่ค่ะ นี่ เป็นหมูดีอยู่แต่ว่าหางหมูเนาะดอกน้อยน้อยนี่ นะ ดอกเล็กๆนะคะ เล็กถึงเล็กที่สุดนะคะ โอ้นี่ ตีลังกาออกมา นี่ โอ้ยหักซ้ำโอ้ย เคลียร์เห็ดจังไดให้มันหักมันตีลังกา นี่ ลบลีอยู่ใต้ใบตอง ดอกงามอยู่แต่ว่าแห้งน้อยครับ นี่ เมื่อแน่ สีก็บ่แดงปานใดดอกค่ะแต่ว่า ดอกงามอยู่แห้งน้อยครับ นี่ เห็ดหยังล่ะนี่โอ้ยเห็ดน้ำหมากจังได๋จังขาวเอแตะอยู่ เห็ดน้ำหมากค่ะมันแห้งบ่แดงนี่แดงน้อยๆน้อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่เห็ดน้ำหมากค่ะ มีแต่เห็ดน้ำหมากพี่น้อง แห้งบ่แดงค่ะ บ่ได้แดดเนาะแดดส่องบ่ถึงค่ะ แดงพอ อ้อยๆ เห็ดหยังนี่พี่น้อง โอ้เห็ดขาวแป้งค่ะ เห็ดแป้งดอกแข็งดีดีงามงามแต่ว่าหังน้อยน้อย อืมเห็ดน้ำหมากพี่น้อง เห็ดน้ำหมากนะคะมีสีแดงๆนะคะเห็ดน้ำหมากกับเห็ดก้อแตกต่างกันเด้อค่ะเห็ดน้ำหมากเนี่ยสีแดงคือกันกับเห็ดก้อก็จริงแต่ว่าเวลาพลิกเข้ามาข้างหลังแล้วนี่ เนี่ยเห็ดน้ำหมากจะขาวนะคะแต่เห็ดก้อจะพลิกข้างหลังมาจะเป็นสีออกเหลืองๆ เหลืองก็นี่ค่ะเหลืองก็นี่อีกสีเหลืองคำก็นี่นะคะอันนี้เห็นบ่ขาวบ่เลย ขาวจั๊วเลยนี่นี่คือเห็ดน้ำหมากแต่เห็ดก้อนี่ใต้ท้องนี่จะเป็นสีเหลืองนะคะ ดอกก็จะใหญ่หนากว่ากันค่ะกีบดอกนี่เห็นว่ากีบดอกตรงเนี้ยนะหนากว่ากันแข็งกว่ากันนะคะเห็ดกอ สังเกตง่ายๆค่ะ เห็ดน้ำหมากค่ะพี่น้องงามงาม นี่ มีอีกบ่ พี่ดอกหนึ่ง นี่ อีกดอกหนึ่งค่ะ อยู่หมองนี้ด้วยค่ะนี่หมองจอดรถนี่ รถสาวจงอางนี่ <laughs> จอดรถเฝ้าเห็ดอยู่สองดอกค่ะ นี่ดอกที่สามค่ะ ดอกที่สาม ตุ่มๆอยู่ค่ะโอ้ยดอกที่สี่เคลียร์จนว่าตีลังกา <laughs> โอ้ยหักซ้ำ อันนี้เห็ดตะไคร้ค่ะพี่น้อง อยู่หม่องโพ้นนั่งเคยเกิดเนาะจีน้อยน้อยพวกนี้ น้อยครับ ดอกไงเขาเจ้าเก็บเอาไปแล้วค่ะ อืม เห็ดหยังนี่พี่น้องเห็ดคา โอ้ยเห็ดคา อันนี้มันเห็ดข้าวแป้งเห็ดดิน ดอกน้อยน้อย นี่ ลี่อยู่นี่พี่น้อง โอ้ยเห็ดข้าวแป้งค่ะเห็ดดินเห็ดดิน อืม ลบลี่อยู่ ดอกตุ่มๆงามๆค่ะ แกงแซ่บด้วยนี่ แกงแซ่บสุดๆไปเลย นี่เห็ดหยังนี่พี่น้อง เห็ดขาวแป้งเห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้น้อยค่ะ มีแต่เห็ดน้ำหมากพี่น้องดอกน้อยน้อย อืม เนี่ย ตะเปาะตะแปะอยู่ นี่ เพื่อนมัน ดอกงามอยู่ค่ะแต่ว่าดอกน้อย เห็ดหยังล่ะนี่พี่น้องนี่ เห็ด ดิน เห็ดน้ำหมากพี่น้อง อืมดอกน้อยน้อย อยากเกิดเป็นหมู่อยู่นี่ นั่น สี่ดอกค่ะ